รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการองค์เทพมหาเทวีนะครับทางช่องมูเตลู 106 นะครับทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับพบกับอาจารย์เอมี่นะครับในสาระเรื่องราวความเชื่อนะครับที่เกี่ยวกับเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับศาสนาพุทธ นะครับเดี๋ยวบางวันจะเอาศาสนาคริสต์มาพูดให้ฟังเดี๋ยวใกล้ๆนะคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็จะมีเทพเจ้าในหลายๆความเชื่อนะฮะแล้วก็แม้แต่ในศาสนาโบราณของอียิปต์นะฮะบางองค์เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เอมี่จะมาพูดให้ฟังว่าทำไมคนอียิปต์เนี่ยเขาไหว้กันมานานมากเป็นพันๆปีเช่นกันแล้วมันเสื่อมหายไปได้ยังไงนะฮะ อย่างก็เรียกว่า รายการมูเตลูเนี่ยอาจารย์เอมี่อยากจะเสนอมุมมองนะฮะในที่เรียกว่าหนึ่งเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อแล้วก็เป็นการบูชาแล้วก็เป็นประวัติแล้วก็มีที่มาที่ไปอ้างอิงได้แล้วก็ให้ทุกคนได้มีความรู้ด้วยนะฮะในเทพเจ้าองค์นั้นได้อย่างง่ายๆเข้าถึงได้อย่างง่ายๆบูชาได้อย่างง่ายๆนะฮะ แน่นอนที่สุดนะฮะในวันที่ผ่านๆมาเนี่ยวันนี้อาจารย์เอมี่ก็จะพูดถึงเทพเจ้าหลายๆองค์มากนะฮะ แล้วก็เทศกาลพระพิฆเนศคเนศจตุรถีผ่านพ้นไปเนี่ยเมืองไทยก็ไม่น้อยหน้านะทำแบบว่า เรียกว่า เหมือนคนอินเดียเลยบางสถานที่เนี่ยจัดองค์พระพิฆเนศเนี่ยเอาไปลอยน้ำเลยนะฮะเอาไปลอยน้ำเอาไปออกแห่เลยอะคือแบบแห่แหนไปทั่วเลยแล้วก็ไปลอยน้ำนะฮะแล้วก็ การบูชาพระพิฆเนศเขาเชื่อว่าเมื่อครบถึง9วัน10วันแล้วเนี่ยพระพิฆเนศจะต้องกลับสู่สวรรค์นะฮะในช่วงที่ผ่านมาการบูชาพระองค์ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สานุศิษย์ลูกหลานพระองค์เนี่ยจะต้องบูชาแล้วก็เชื่อว่าขอพรแล้วก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังนะฮะ เทศกาลหลังจากคเนศจตุรถีแน่นอนที่สุดนะฮะก็คือนวราตรีที่เราได้เคยพูดกันไปนวราตรีเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งการบำเพ็ญพจน์ถือศีลขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะฮะในนามของไทยถ้าเป็นของคนอินเดียก็คือเจอัมเบดุรกาหรืออัมเบภวานีอัมเบดุรกานะคะ คือคนอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกแตกต่างกับคนไทยนะคำว่าถ้าไปพูดในประเทศอินเดียว่าบูชาอุมาเทวีนี่คนอินเดียไม่รู้จักนะ คุณต้องบอกว่าบูชาอัมเบดุรกานะคะใจอัมเบดุรกาหรือเจเชียราวารีนะคะพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่ที่ขี่เสือหรือสิงโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นสิงโตก็จะมีอีกพระนามหนึ่งที่เรียกว่า มหิงสาสุรมัทธินีมหิสาสุรมัทธินีก็คือพระแม่ผู้ทรงสิงโตที่ปราบมหิทธสูรได้นะฮะ ชื่อว่าแม่อุมาเยอะฮะ108พระนามเยอะมากคืออยากจะบอกว่าถ้าใครได้ศึกษาคือเรื่องของแม่อุมาเนี่ยพูด3วันก็ไม่จบนะพระองค์คือแบบท่านผู้ชมคืออยากจะบอกว่าพระองค์เนี่ยมีพระนามที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แต่พระนามที่คนไทยได้นับถือแล้วก็ต้องกราบไหว้บูชาที่มากที่สุดที่คนไหว้เยอะมากในคนไทยนั่นก็คือพระแม่มหาอุมาเทวีนั่นเองนะฮะหรือถ้าเป็น ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นขั้นเอ็กซ์เพรสหน่อยคนก็จะนิยมบูชาพระแม่อุมาทางด้านอินเดียตอนใต้นะฮะนั่นก็คือพระนางมาริอัมมัน พระนางมาริอัมมันเนี่ย ถือว่าเป็นพระนางเทพเจ้าแห่งการขจัดโรคห่านะฮะ เขาเชื่อว่าพระนางมาริอัมมันเป็นพระแม่ปางหนึ่งของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะฮะที่คนอินเดียแล้วก็คนไทยนับถือนะฮะเป็นพระนางที่ขจัดโรคหาโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นเทศกาลนวราตรีก็มีสืบเนื่อง เรียกว่าวันที่10เนี่ยวันวิชัยทัศมิเนี่ย เขาเรียกว่าวันฉลองชัยชนะของพระนางทุรคา นะฮะทางด้านอินเดียตอนเหนือเนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยอินเดียตอนเหนือเนี่ยเขาจะมีองค์พระแม่ทุรคาเนี่ยนะแล้วก็จะแห่แหนไปตามเมืองนะคะ แล้วก็เขาจะบูชาแล้วก็คนก็จะแต่งตัวคือคนอินเดียจะต่างคนจีนนะหรือกับคนไทยนะที่เวลากินเจเนี่ยต้องใส่สีขาวคนไทยต้องใส่สีขาวใช่ไหมเวลาทำบุญแห่พระหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนอินเดียไม่นะ no เขาบอกว่าสีขาวนะเป็นสีการไว้ทุกข์เพราะฉะนั้นห้ามใส่สีขาว คนอินเดียเนี่ยเวลาจะแห่เจ้าเนี่ยแห่พระแม่เนี่ยเขาจะใส่สีสดใส เขาจะใส่แบบ สีแดงสีส้มสีชมพูสีแบบสีครีมทองสดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้ไบรท์ให้สว่างไว้เขาเชื่อว่าเทพเจ้าจะพอพระทัยแล้วก็เป็นการเสริมพลังให้กับชีวิตของตัวเราด้วยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยในวันวิชัยทัศมิก็คือวันที่10เราบูชาแม่มา9วันแล้วไงวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นพระแม่องค์นี้แล้วอีกวันวันหนึ่งก็เป็นพระแม่อีกองค์หนึ่งแล้วก็จนถึงวันที่9วันที่10เนี่ยเขาเรียกว่าวันวิชัยทัศมินะคะวันวิชัยทัศมิก็คือการเฉลิมฉลองบูชาองค์พระนางทุรคามหาเทวีนะคะเจเจอัมเบมาเจเจจกดัมเบมาเวลาเขาจะร้องเพลงอย่างเงี้ยทั้งถนนเลยอ่ะอาจารย์เอมี่เคยเห็นเลยนะคือ แบบเยอะมาก แต่จะต่างจากอินเดียตอนใต้อินเดียตอนใต้เนี่ยเขาจะมีแห่พระเหมือนกันเฉลิมฉลองพระแม่อุมาเทวีเหมือนกันแต่อินเดียตอนใต้จะมีพิธีความเชื่อที่เรียกว่าพิธีการกัม การกัมคือการเข้าทรงเชิญองค์พระแม่เนี่ยมาสถิตอยู่ในดวงจิตของร่างแล้วก็อยู่บนไหหม้อที่การกัมเนี่ยเขาจะมีหม้ออยู่บนหัวนะฮะคนอินเดีย เหมือนที่วัดพระศรีมหาอุมาเทวีก็จะอัญเชิญดวงจิตนะคะอัญเชิญดวงสถิตนะคะเชิญพยานทิพย์ขององค์พระแม่อุมาเทวีสถิตอยู่ในร่าง แล้วก็ทำการแห่แหนทั่วรอบถนนสีลมถนนปั้นนะคะ ที่คนเข้าไปตั้งโต๊ะกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์เอมี่ก็ไปค่ะวันที่5นะคะไปเจอกันนะคะอาจารย์เอมี่ก็ตั้งโต๊ะนะคะอยู่ที่ ใต้โรงแรมฮอลิเดย์อินถนนสุรศักดิ์เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะอาจารย์เอมี่ตั้งโต๊ะเหมือนกันนะคะ ซุ้มของอาจารย์เอมี่สโลแกนง่ายมากๆคือใส่เสื้อสีส้มนะคะชุดสีส้มเพราะเขาเชื่อว่าเป็นสีพราหมณ์ นะคะเป็นสีแห่งเรียกว่าความมีเป็นครูพลังของครูเพราะปีนี้ดาวครูเนี่ยถ้าดูในดวงชะตาของเมืองไทยเนี่ยดาวครูเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นดาวที่ให้ทั้งคุณและก็โทษเพราะฉะนั้น เราอยากให้ครูอ่ะ ให้พรเราเราก็ต้องใส่สีส้มและครูบาอาจารย์จะได้ไม่ต้องถือโทษโกรธเราถ้าเราทำอะไรผิดนะก็เป็นถือเคล็ดของอาจารย์เอมี่นะคะก็เรียกว่าถ้าไปเจอก็ไปเจออาจารย์เอมี่ได้นะคะคืออยากจะบอกว่างานแห่พระแม่อุมาเทวีวันวิชัยทัศมิเนี่ยที่วัดแขกสีลมเนี่ยเขาอัญเชิญองค์พระแม่อุมาเทวีกับพระแม่กาลีเนี่ยเสด็จลงมาประทับทรงแล้วก็สาดผงกุมกุมผงสีแดงเขาเรียกว่าผงสีแดงชาตินี้ที่เรียกว่ากุมกุมนะของอินเดียนะคะ เขาเชื่อว่าผงกุมกุมเนี่ยจะช่วย นะคะ ไล่โรคร้ายไล่สิ่งที่เป็นอุปัตวะอันตรายทั้งหลายมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของตอนนี้เลยนะโควิดมา 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะในการนี้อาจารย์เอมี่คิดว่าพระแม่ก็อัญเชิญเสด็จออกแห่แห่แล้วก็เอาผงสาดไล่โรคร้ายออกไปจากประเทศไทยนะคะออกไปจากบ้านของเรานะคะเขาก็มีความเชื่อดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีดีเป็นพิธีสิริมงคลและปีนี้เป็นปีขานด้วยไงปีเสือ ดังนั้นแล้วมันตรงกับปีของพระแม่อุมาเทวีนะคะปีขานนะคะดังนั้นแล้วพระแม่เนี่ยถ้าได้แห่แหนไปรอบเมืองแล้วก็ได้ทำพิธีเนี่ยเขาเชื่อว่าพระแม่ก็จะเสด็จแล้วก็สถิตกลับมาช่วยเหลือลูกหลานนะฮะไม่ว่าในทิศทางใดทิศทางหนึ่งพระแม่ก็จะช่วยให้เราได้รับความสำเร็จสมความปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในทุกทิวาราตรีกาลนะฮะพระแม่ช่วยมาก แล้วก็อยากจะบอกว่า พระแม่อุมาเทวีเนี่ย ขอพรอะไรมักก็จะสำเร็จสมความปรารถนาในวันที่10วันวิชัยทัศมิเนี่ยเพราะก็เชื่อว่าวันวิชัยทัศมิเนี่ยจะ พระแม่จะช่วยประทานพรในเรื่องโชคลาภวาสนาในสิ่งต่างๆนะฮะแล้วก็พระแม่ก็จะช่วยเหลือแบบหลายๆอย่างมากเลยคือเวลาเราขอพรมา9วันแล้วไงวันที่10เนี่ยเขาเชื่อว่าขอพรอะไรเนี่ยเฉลิมฉลองแห่แหนสรรเสริญสวดมนต์ขอพรเนี่ย ไปตามขบวนแห่หรือว่าการแห่แหนรอบวัดแขกสีลมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเขาเชื่อว่าพระแม่จะโปรดปรานพระแม่ก็จะให้พรคนก็จะนิยมไปตั้งโต๊ะแล้วก็หรือบางคนก็จะไปเดินขบวนแห่ไปขอพรจากท่านไปถวายพวงมาลัยท่านไปถวายเงินทำบุญท่านให้ท่านเห็นหน้าเราเขาเชื่อว่าเราก็จะได้พรจากท่านขออะไรก็จะสำเร็จเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ แล้วก็วันวิชัยทัศมิเนี่ย เป็นวันที่อำนาจของพระแม่ทั้ง9ปางจะยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่า ในตามตำราปุราณะเนี่ย พระแม่ทุรคาเนี่ยหรือพระแม่อุมาเทวีเนี่ย ท่านได้รบกับมหิทธสูรนะคะในตามโบราณเนี่ยสมัยก่อนมีอสูรเนี่ยที่เทวดาก็ฆ่าไม่ได้ใครก็ปราบลงไม่ได้มีเพียงพระแม่องค์เดียวที่ปราบได้เทวดาก็จะให้พร นะฮะ <coughs> กระบองก็จะเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระวิษณุนารายณ์นะฮะ ศรเนี่ยก็จะมาจากพระพรหมนะฮะตรีศูลก็จะมาจากพระศิวะจักรก็จะมาจากพระนารายณ์สังก็มาจากพระนารายณ์คืออยากจะบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยพระแม่เนี่ยได้ประทานพรมาจากองค์มหาเทพทั้งนั้นแล้วก็พรจากมหาเทวีรวมอยู่ในร่างเดียวกันองค์พระแม่ลักษมีพระแม่สรัสวดี ดังนั้นแล้วเนี่ยมหิทธสูรเนี่ย อสูรตัวนี้เป็นลักษณะแปลกเป็นเขาเป็นรูปหัวเป็นควายศีรษะเป็นควายแต่ตัวเป็นมนุษย์ อสูรเนี่ยได้รับพรจากองค์พระพรหมว่าใครก็ฆ่าไม่ตาย นะฮะแต่ก็จะมีสัญญาณอย่างหนึ่งว่าจะต้องเป็นสตรีที่เป็น องค์ที่ถือกำเนิดจากองค์ศิวะ หรือว่าองค์ที่สมรสกับองค์ศิวะ ดังนั้นแล้วองค์พระแม่เนี่ยสมรสกับองค์ศิวะสามารถฆ่าอสูรตัวนี้ได้ แล้วก็ เขาก็เลยมีการสมรสพอเสกสมรสพระศิวะเสกสมรสกับพระแม่อุมาเทวีแล้วเนี่ย อสูรตัวนี้ก็ย่ามใจไงไม่คิดว่าพระศิวะจะสมรสเพราะว่าพระศิวะทรงโศกเสียพระทัยไปกับพระนางสตีนะคะภาคที่หนึ่งของพระแม่ที่ก่อนที่จะอวตารจุติมาเกิดใหม่เป็นพระแม่ปรวตีเนี่ยเขาก็เสียพระทัยอสูรก็คิดว่าไม่มีใครฆ่าตัวเองตายแล้วพอมารู้ที่หลังเนี่ยก็หวั่นเกรงเหมือนกันแต่ก็ไม่กลัว พระแม่ก็รบกับอสูรมาเรียกว่า9วันนี่แหละ บางตำราความเชื่อของอินเดีย9วันเนี่ยพระแม่อวตารปางที่หนึ่งฆ่าอสูรก็ยังไม่ล้มวันที่สองก็ยังไม่ล้มวันที่สามก็ยังไม่ล้มจนตลอดไปถึง9วัน เอาแล้วสิ วันที่9เนี่ย เอ๊ะทำไมอสูร คุณจำได้ไหมว่ามีพระแม่กาลีเป็นภาพพระแม่กาลีโผล่ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยใกล้จะชนะแล้วนะเพราะว่าพระแม่กาลีเนี่ยได้ถือขันเจิมเลือด เพราะว่าอสูรตัวนี้ตัดหัวควายลงมาแล้วก็ยังแบ่งร่างออกมาแล้วก็ไม่ตายอ่ะท่านผู้ชมยังไงก็ไม่ตาย ท่านก็เลยพระแม่กาลีก็เลยต้องมี ขันถือเลือดไว้ตัดหัวอสูรนะฮะเพื่อที่จะดื่มเลือดอสูรไม่ให้เลือดมันตกลงมาจากพื้น ถ้าเกิดแบบว่าไม่ดื่มเลือดเนี่ยหรือว่าเอามาลองเลือดไว้เนี่ยอสูรก็จะเกิดอยู่ล่ำไป พอพระแม่ เริ่ม ฆ่าอสูรได้ปุ๊บ พอจะเริ่มล้มอสูรได้ปุ๊บ วันที่10เนี่ยพระแม่ มหิชาสุรมัทธินีเนี่ย ได้เป็นจำแรงเป็นพระแม่องค์ใหญ่นะฮะแล้วก็มีสิงโตที่ดุร้ายนะฮะ แล้วก็จับนะคะอสูรล้มลงพระแม่ก็เลยเอาเท้าน่ะของพระองค์เนี่ย นะเหยียบไปที่หน้าอกของอสูรแล้วท่านก็เอาตรีศูลน่ะเสียบอยู่ที่หัวอสูรทันทีเลย มันก็เลยเกิดเป็นคำว่ามหิสาสุรมัทธินีมันก็จะบังเกิดคำสวดที่เรียกบทสวดสรรเสริญพระแม่ตอนนี้ว่าไฮคิรินันดินีอามายาดือบาดาดีวาดียกิรวิมหาริยาเบคือคนอินเดียจะชอบสวดบทนี้ครับเพราะว่าเป็นบทสวดที่เรียกว่าขอพรจากพระแม่ทุรกาพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่พระแม่ผู้ปราบมหิษาสูรขอพระแม่ทรงได้รับฟังคำสวดสรรเสริญของลูกให้ลูก ได้รับพรจากองค์พระแม่พระแม่เจ้าขาพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่อย่าได้สั่งสรรในพระเมตตาคนอินเดียเขามีวิธีอ้อนพระแม่นะ ถ้าใครรู้จักการอ้อนขอพรดีๆคุณจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังนะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่า พระแม่มหิษาสูรเนี่ย ขอพรเนี่ยในเรื่องการที่เราเวลาสมมติว่าใครจะไปแข่งขันอะไรเนี่ยไปขอพรท่านดีนะ หรือใครจะเลื่อนตำแหน่งหรือใครที่มีอำนาจวาสนาขอพรเนี่ยก็มักจะได้อย่างที่หวังนะฮะ แล้วก็การขอพรจากพระแม่ก็เช่นกันการบำเพ็ญพรตมาตลอด9วันขอเลยค่ะวันนี้วันสุดท้ายขอเลย ส่วนมากเขาจะขอวันสุดท้ายว่าเราอยากได้อะไรขอเลยขอไปเลยวันนี้นะฮะแล้วคุณจะได้อย่างที่คุณหวัง แต่อาจารย์เอมี่แนะนำนะคะอย่าขอเงินเยอะ ขอว่าขอให้เรามีความสุข และขอให้เราอ่ะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ นะฮะอย่าได้ลำบากและขอให้เวลาเราลำบากขอให้มีผู้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนมีกัลยาณมิตรที่ดี มาโอบอุ้มเราได้อย่างทันท่วงทีเวลาขออย่างเงี้ยจะดีและที่สำคัญที่สุด ต้องขอให้สุขภาพแข็งแรง คนบางคนเนี่ยขอพรเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านขอพรให้ตัวเองร่ำรวยมากๆ แต่ท้ายที่สุดตัวเองลืมขอว่าตัวเองอ่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะลืมขอจากเทพเจ้าคุณรู้ไหมว่า ส่วนมากร้อยละ80-90เนี่ย บางคนเนี่ยจะมีวิบากกรรมรวยล้นฟ้าแต่ท้ายที่สุดมาก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่มัน ไม่น่าปรารถนาที่จะเข้ามาในชีวิต คืออยากจะบอกค่ะว่าการขอพรจากเทพเจ้าเนี่ยเวลาขอต้องรู้จักการขอ เขาถึงสอนการขอพรตั้งแต่สมัยตำราโบราณไงที่มีอสูรที่อาจารย์มี่เคยเล่าให้ฟังไงว่านนทุกล้านเท้าเทวดาแล้วนนทุกก็ไปขอพรพระอิศวรว่าขอให้มีนิ้วชี้เพชร ชี้ใครก็ได้ต้องตายคือความแค้นของนนทุกไง พอได้พรจากพระศิวะพระศิวะประทานให้พระศิวะลืมคิดไปว่าเอ้า แล้วจะรู้ได้ไงว่าชี้แล้วจะตายนนทุกก็จะลองของพระศิวะพระศิวะก็หนี ร้อนรนถึงองค์พระวิษณุนารายณ์แปลงเป็นโมหินีลงมาแล้วก็ไล่ลำแล้วก็เอานิ้วชี้เพชรชี้ตัวเองก็เลยตายนั่นแหละก็เป็นที่มา ดังนั้นแล้วเนี่ยคำสอนในคัมภีร์ปุราณะของคนอินเดียเขาสอนเสมอเหมือนกับศาสนาพุทธว่า เวลาขอพรอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ยต้องมีสติ ในการทำในการขอ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยพิษภัยมันจะกลับมาเข้าหาตัวเราเองนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเวลาขอพรจากองค์พระแม่เนี่ยอาจารย์เอมี่ขออย่างหนึ่งนะอันนี้เรื่องจริงนะ คือขอแล้วต้องทำให้ได้ แล้วก็ขอแล้วต้องมีสัจจะกับพระแม่ด้วย แล้วก็ขออย่าพร่ำเพรื่อนะฮะพระแม่จะไม่ชอบคนที่พร่ำเพรื่อนะฮะอันนี้จริงๆจากประสบการณ์ที่เราเคยขอท่านมาประมาณ25ปีเนี่ยเรารู้เลยว่าถ้าเราขออะไรอย่างหนึ่ง แล้วขอด้วยพลังจิตนิ่งๆเนี่ยเรามักจะได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่อนละทวยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไร คุณรู้ไหมแล้วคุณจะไม่ได้เลยจากองค์พระแม่เลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริง นะฮะ แล้วก็วันวิชัยทัศมิเนี่ย เขาก็บางคนก็จะถือคือบางคนเนี่ยถือศีลมา9วันกินเจแบบคนอินเดียก็คือกินผลไม้กินอาหารไม่ผ่านไฟกินธัญพืช นะฮะ คือวันสุดท้ายเนี่ย วันบางคนเขาก็จะถือศีลอดเลยนะคืออดกินผลไม้อะไรเงี้ยจะกินแต่น้ำกับนม แล้วก็ไปที่วัดไปเทวาลัยเพื่อไป ร่วม ทำพิธีแห่องค์พระแม่ที่วัดแล้วก็ให้คนเนี่ยได้บูชาพระองค์แล้วก็มาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ โอ้ถ้าไปอินเดียช่วงนี้จะคลึกครื้นมากครับแต่ละที่ก็จะเริ่มบูชาองค์พระแม่ บางบ้านเนี่ยถ้าเป็นบ้านคนอินเดียที่ เคร่งครัดเนี่ย เขาจะเหมือนโต๊ะญี่ปุ่น แล้วก็ปูผ้าแดงแบบเนี้ย แล้วก็เอาองค์พระแม่ตั้งไว้องค์หนึ่งแล้วก็ตั้งหม้อกะลัสหม้อกะลัสเนี่ยคือจะมีหม้อดินหรือว่าหม้อทองเหลืองนะฮะแล้วก็จะมีใบมะม่วงแล้วก็มีมะพร้าวอยู่ข้างบนหม้อนะฮะ แล้วก็เขาจะมีจุดโยศจุดประทีปแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ก็จะมีจุดประทีป แล้วก็ให้ประทีปเนี่ยได้นำทางนะคะให้นำทางเราแบบว่าแล้วก็เชื่อว่าประทีปอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนนะคะไฟระหว่างพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ไฟจากตัวเรานะคะแล้วเขาเชื่อว่าตัวเรากับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะสื่อสัมพันธ์กันแล้วก็เขาเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะรับฟังนะฮะว่า ไฟเนี่ย ที่เรานำมาถวายท่านเนี่ยท่านรับแล้วเนี่ยท่านก็จะต้องรับความสว่างจากเรา มันเหมือนเป็นการเล่นกสิณนะของคนอินเดียนะถ้าคุณสังเกตดีๆนะท่านผู้ชมว่า คนอินเดียก็จะมีพิธีอารตีการบูชาไฟแล้วก็ไฟจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะสื่อไปถึงคนอินเดีย ระหว่างตัวเรากับพระผู้เป็นเจ้าพอเวลาเขาจะบูชาเนี่ยอย่างที่อาจารย์มี่เคยทำก็จะมีอารตีเนาะอารตีไฟเนาะ อารตีไฟเนาะก็จะอารตีอย่างเงี้ย โอมมหาวิชนเวนะมหะโอมใจอัมเบดุรกามหาเดบเดนะมหะ โอมมหาศักติรูปนีนะมหะคือพระแม่เขาจะมีหลายนามแล้วก็เวลาอารตีเราก็อาจจะอารตีอย่างเงี้ย ขอพรอย่างเงี้ยเวลาขอพรอารตีไฟอย่างเงี้ยพออารตีเสร็จใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเราอารตีหน้าองค์ท่านอย่างเงี้ยเราก็จะอารตีอย่างเงี้ยเราก็อารตีเนี่ยเขาจะเรียกการอารตีไฟนะฮะอารตีไฟหน้าองค์ท่านพออารตีเสร็จปุ๊บ คนอินเดียเขาก็จะเอาที่อารตีเนี่ยมาอังไฟเอาทำมืออย่างเงี้ย หนึ่งแล้วก็มาแปะที่หน้าผากหนึ่ง แปะอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งแล้วก็แปะที่เนี้ยหนึ่งแล้วก็แปะที่หน้าผากหนึ่งนะคะ คือเขาเชื่อว่าไฟเนี่ย ถามว่าทำไมจะต้องแปะที่หน้าผากท่านผู้ชม คนอินเดียเขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยจักระเนี่ยมันอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากมันจะมีตาที่สาม เขาเชื่อว่าถ้าได้ไฟ มาเปิดจักระให้กับชีวิตปัญญาจะเกิด พอปัญญาเกิดการดำเนินชีวิตในวันวันนั้นของเราเนี่ย มันจะลุล่วงแล้วก็คล่อง คนอินเดียเขาไม่ได้บูอารตีไฟแค่ตอนเช้านะตอนกลางคืนขากลับมาบ้านเขาก็อารตีคุณ เขาไหว้ตอนกลางคืนตอนเช้าเสร็จแล้วเขาก็มาไหว้กลางคืนอารตีเช้าอารตีกลางคืน เพื่อที่ว่าตอนขากลับ เราเปิดจักระมาแล้วเนี่ยเราขออะไรจากพระเป็นเจ้าผ่านพ้นเรื่องราวมาทุกวันแล้วเนี่ย ก็ขอให้เรื่องร้ายๆขอให้ดับลงไปในวันนี้เขาก็เลยจะต้องอารตีไฟแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยส่วนมากคนอินเดียตอนเย็นพอเขาอารตีเสร็จเขาก็จะมาแปะที่หน้าอก เพื่อให้รับความอบอุ่นใจกลับบ้านนะฮะบางคนก็จะแปะที่หน้าอก นะฮะตอนเช้าแปะที่หน้าผากตอนเย็นบางคนเขาก็จะแปะที่หน้าอกแต่บางคนเขาก็แล้วแต่บางคนก็จะแปะที่หน้าผากเหมือนกันเขาเชื่อว่า เปิดจักระแล้ว ตอนเย็นก็ต้องปิดจักระแล้วก็ปิดการมองเห็นปิดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ออกจากตัวเรา ให้ไฟตรงนี้เนี่ยเผาผลาญนะฮะสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ออกจากตัวเราลงไป ดังนั้นแล้วเนี่ย ไฟ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในการบูชาเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือมันเป็นบทอะไรง่ายๆไม่ยากแต่ถ้าเราทำผิดธรรมเนียมเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การบูชาไฟเนี่ยมันจะเป็นประเพณีเลยของคนอินเดียว่าทุกเช้าเย็นเนี่ยอยู่ต้องมีไฟ และที่สำคัญเนี่ยเขาจะต้องมีผงเจิมเดี๋ยววันไหนอาจารย์ไม่จะเอามาให้ดูผงเจิมเนี่ยเขาจะมีผงเจิมสีแดงที่เรียกว่าคุมเนี่ยนะฮะ หรือถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าแซนดูสนะฮะ เขาจะเอาผงเจิมสีแดงเนี่ยแต้มที่หน้าผากนะคะ หรือถ้าเป็นคนอินเดียเหนือเนี่ยเขาจะไปใช้ผงเจิมสีส้มเรียกว่า sandal นะคะที่เป็นผงผสมไม้จันทน์ด้วยเป็นสีส้มก็แปะที่หน้าผาก อินเดียเหนือจะใช้สีส้ม อินเดียใต้ชอบใช้สีแดง นะฮะมันจะต่างกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ การไหว้เนี่ยก็จะเหมือนกันการเข้าถึงพระเจ้าก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าการที่เข้าถึงพระเจ้าเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณต้องลองดูว่า วันนี้คุณไหว้เทพเจ้าองค์ไหนวันนี้คุณขอพรเรื่องอะไร อย่างช่วง ก่อนที่จะบูชาพระแม่อุมาเทวีเนี่ยเขาจะต้องบูชาเทวดาอะไรก่อนไหมต้องมีธรรมเนียมอะไรก่อนไหม เพื่อที่จะต้องให้งานนวราตรีเนี่ย พิถีพิถันผ่านพ้นไปด้วยดีมีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นิมี่จะมาเล่าต่อไปว่าจะมีอะไรต่อไปว่า พิถีพิถันการบูชาก่อนบูชานวราตรีพระแม่ต้องมีบูชาจริงๆธรรมเนียมอินเดียมีเยอะนะท่านผู้ชมแบบ เหมือนไหว้เจ้าคนจีนเลยมีเทศกาลเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมดเลยเยอะมากเยอะจริงๆ ขนาดหนุมานยังมีเทศกาลบูชาเลยหนุมานชยันตียังมีเลยอ่ะคิดดูดิ คืออินเดียเนี่ยการบูชาเทพเจ้าหลักๆก็จะมีเยอะมากมีพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมพระแม่อุมาเทวีพระพิฆเนศพระขันธกุมารพระหนุมานพระรามพระแม่สีดา พระกฤษณะพระแม่ราธาอุ้ยมีเยอะนะมีเยอะกว่านี้อีกนะ คือยังมีเทพท้องถิ่นอีกมีเทพโคนนทิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีพระแม่โคสุรพีนะคะ มีการบูชานาคกัญญาณีนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ อาจารย์นิมี่ถึงอยากจะบอกว่าการบูชาเนี่ยเทพเนี่ยเยอะ แต่ถ้าเราบูชาแล้วเราได้ผลดีเนี่ยอาจารย์มี่เชื่อว่าคุณน่าจะประสบความสำเร็จ ที่สำคัญแล้วเนี่ยวันวิชัยทัศมิเนี่ยเขาจะมีการถวายมะพร้าวกับองค์พระแม่ด้วยนะมะพร้าวแก่ การบูชามะพร้าวแก่คือการทุ่มต่อหน้าธรณีหน้าบ้านเลยหรือว่าตรงหน้าที่บูชาเพราะเขาเชื่อว่าเป็นการ ลดตัดวิบากกรรมแล้วก็ช่วยเปิด โชคลาภเปิดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตเปิดทางอ่ะไหนๆคุณมาอยู่ในตัวเราแล้วบางคนอินเดียเขาเชื่อว่าการที่มีโชคไม่ดีหรือว่าสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาหาทางออกจากตัวเราไม่ได้ก็ต้องทุบมะพร้าวเพื่อให้เปิดทางให้เขากลับไปในสู่ทิศทางของเขาแล้วก็มะพร้าวเนี่ยมันเป็นตัวแทนที่ล้างความสกปรกนะฮะล้างสิ่งที่เป็นวิบากทั้งหลายเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์นะฮะดังนั้นแล้วขอพรจากพระแม่มะพร้าวเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะฮะวันนี้นะคะก็จบเรื่องวันวิชัยทัศมิแล้วนะคะเตรียมตัวกันหรือยังที่เราจะไปงานแห่พระแม่อุมาเทวีกันเตรียมตัวหรือยังที่จะไปงานวันวิชัยทัศมิหรือนวราตรีเตรียมกันให้พร้อมอาจารย์มีเชื่อว่าทุกคนได้พรจากพระผู้เป็นเจ้าองค์นี้นามพระศรีอุมาเทวีทุกคนแน่นอนครับวันนี้อาจารย์มี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ